ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้โน้ตจะมารีวิวอาหารเสริมที่กินเป็นประจำนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยว่า อันนี้ไม่ได้มาโฆษณาให้ ผู้ขายค่ะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองซื้อมากินเอง แล้วก็ รู้สึกชอบก็เลยจะมารีวิวให้ฟังค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ อย่างแรกนะคะ คอลลาเจนแบบผงยี่ห้อ NeoCell ค่ะ อันนี้เป็นคอลลาเจน type 1 และ 3 ซึ่งมีประโยชน์ต่อผิวของเรามากค่ะ ไม่ใช่คอลลาเจนทุก type จะมีประโยชน์ต่อร่างต่อผิวนะคะบางอันจะมีประโยชน์ในส่วนของกล้ามเนื้อส่วนของอะไรเงี้ย แต่ว่า type 1 กับ 3 นี่จะเป็น ผิวผมเล็บโดยตรงค่ะ อันนี้เขาบอกได้เลยว่า รสชาติมันจะแปลกๆค่ะ ไม่ใช่เหม็นคาว แล้วก็ไม่ใช่ไม่อร่อย แต่ว่ามันแปลกค่ะ เดี๋ยวจะมาดูวิธีชงตอนสุดท้ายนะคะ ว่านชงไง เพราะว่าถ้าชงไม่ดีทีจะเป็นก้อนค่ะ คอลลาเจนอันนี้ไม่ใช่มีรสชาตินะคะ เป็นจืดๆค่ะ ไม่ใช่มีสตรอเบอรี่แอปเปิ้ลกล้วยส้มอะไรเงี้ยไม่มีค่ะ ตัวต่อไปที่เรามาผสมคอลลาเจนกินตอนเช้าคือ แคลเซียมดีไรด็อกซอนกับบีร็อกค่าค่ะ 2 อันนี้จะสลับกัน เพราะว่าถ้าวันไหนเพลียก็จะเป็นบีร็อกค่า ถ้าวันไหนโอเคเนี่ยก็จะเป็นแคลเซียมดีไรด็อกซอนค่ะ เพราะว่าเรื่องของเรื่อง 2 ตัวนี้ มีวิตามินซีผสมอยู่ ซึ่งเขาบอกกินด้วยกันแล้วดีก็ไม่ทราบกันนะคะ ก็กินไปงั้นค่ะ ตัวต่อไปค่ะ evelle ตัวนี้เพิ่งเริ่มกินค่ะ เขาบอกว่าเป็นตัวเสริมคอลลาเจนที่เรากินเข้าไปอีกทีหนึ่ง คือว่าตัวนี้จะมีธาตุอาหารเยอะค่ะ มีแบบกระดูกอ่อนปลาฉลาม มีสารสกัดจากมะเขือเทศ มีซิงค์ มีอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นการกินควบคู่กันเนาะ เพราะว่าบางทีคอลลาเจนอย่างเดียวอาจจะไม่ครอบคลุมเท่าไหร่อะไรเงี้ย อันนี้กล่องละ 2,490 ค่ะ มี 60 เม็ด ส่วนจะซื้อที่ไหนนี้ อินเทอร์เน็ตเลยค่ะ Google เลยค่ะ อันนี้นำเข้ามาจากประเทศ เดนมาร์กนะคะ ตัวนี้ ค่ะ 2 ตัวนี้จะเป็นตัวที่กินควบคู่กัน เพื่อให้ได้ผลดีเยี่ยมค่ะ คอลลาเจนนี้ประมาณ 600 700 หรือ 750 นี่ค่ะ มีหลายเจ้าขายมาก อันนี้ก็ 2,490 ค่ะ ต่อไปค่ะ ซูเปอร์ไบโอตินค่ะ ทุกอย่างซูเปอร์หมด ซูเปอร์คอลลาเจน ซูเปอร์ไบโอติน เพราะเราเป็นซุปตาค่ะ ค่ะ ยาที่นกกินทั้งหมดจะไม่มีอะไรที่ทำให้ผิวขาวนะคะ เพราะว่าไม่ได้กลัวดำค่ะ แต่กลัวแก่ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าความแก่เป็นอะไรที่คุกคามค่ะ ทำให้เรา ดูแย่เพราะความแก่ค่ะ แต่ความดำไม่แคร์ค่ะ เน้นผิวใสไว้ก่อน ค่ะ 3 ตัวนี้เป็น 3 ทหารเสือค่ะ ยาอายุทนะค่ะ ตายไม่เน่าเผาไม่ไหม้ค่ะ ค่ะ ต่อไปมาดูวิธีการชงคอลลาเจนดีกว่าค่ะ หาแก้ว1ใบ ที่คนแบบนี้ซื้อได้ที่ไดโซะนะคะ เป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดในการชงคอลลาเจน เพราะว่า ชีจะตีได้เหมือน ด้วยความรวดเร็วค่ะ ใครใช้ช้อนก็ได้แต่ว่าจะช้าหน่อยค่ะ ค่ะ เริ่มต้นในการเทคอลลาเจนนกกิน2ช้อนทุกเช้านะคะ คอลลาเจนนี้ต้องกินเวลาท้องว่างค่ะ ค่ะ 2 ช้อน อันนี้ข้างกล่องเขียนว่าช้อนละ 6,600 มิลลิกรัมค่ะ ต่อไปใส่น้ำค่ะ น้ำนี่ใส่นิดเดียวนะคะ อย่าเทพรวดค่ะ แล้วก็อย่าใส่น้ำก่อนแล้วใส่คอลลาเจน ให้ใส่คอลลาเจนก่อนแล้วใส่น้ำทีละนิด มิฉะนั้นจะเป็นก้อนและจะไม่น่ากินค่ะ ค่ะใส่น้ำค่ะ เห็นไหมคะ ใส่น้ำแค่นี้พอ แค่นี้พอจริงๆ จากนั้นก็ตีค่ะ เห็นไหมคะ เธอจะฟุ้งกระจุยมาก ถ้าใส่น้ำก่อนแล้วตีทีจะฟุ้งค่ะ ค่ะตีไปประมาณ10วิค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บ เห็นไหมคะ ที่จะเข้ากันเลย จะเป็นครีม ดูน่ารับประทานเชียวค่ะ แต่ถ้าใครทานแบบไม่ผสมอะไรได้คือเก่งมากค่ะ เพราะว่ารสชาติแปลกๆค่ะ ถ้าเริ่มเหลวๆแปลว่าใช้ได้แล้ว แปลว่าเข้ากันแล้วค่ะ จากนั้นก็รินน้ำค่ะ ริน ปกติก็คือเอาวางบนโต๊ะใช่ไหมคะ แล้วมือนึงก็ถือขวดน้ำริน แล้วมือนึงก็ถือที่ปั่น แต่อันนี้มือนึงต้องจับค่ะ ก็เลยสลับกันเท ปกติเทลงไปแล้วตีไปด้วยค่ะ เพื่อความรวดเร็ว เห็นไหมคะ ชีเข้ากันแล้ว ที่บอกไปข้างต้นนะคะ คือคอลลาเจนอันนี้ไม่มีรสชาติค่ะ คือมันรสชาติแปลกมากแบบบอกไม่ถูกอ่ะ ก็คือว่ามันไม่อร่อยอะค่ะ แต่ว่าจะบอกว่า คือไม่อร่อยก็มีประโยชน์ได้ค่ะ คือเราเน้นประโยชน์ของมันเนาะ เราไม่ได้เน้นแบบว่า รสชาติอะไรเงี้ย บางที รสชาติก็ไม่จำเป็นนะคะ ไม่ต้องอร่อยมากค่ะ ยาพารามันยังขมเลยกินยังหายปวดเลยค่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องอร่อยก็ได้ค่ะ กินแล้วเด้งสวยค่ะ ต่อไปค่ะ บีร็อกค่าค่ะ หยอดลงไปเลย ตุ้ม หยอดแล้วรอจนละลายหมดนะคะ แต่วันนี้โนตรีบค่ะ เพราะว่าอัดวิดีโอนานแล้วกลัวอัปโหลดนาน ก็เลยดื่มไปทั้งมันยังไม่ละลายหมดค่ะ สังเกตไหมคะ เคี้ยวด้วยเพราะว่า ยังเป็นเม็ดๆอยู่เลย บีร็อกค่า ค่ะ แค่นี้เองค่ะ ยาสูตรอายุวัฒนะสไตล์ของ phachapa ค่ะ ส่วนใครจะหาซื้ออะไรที่ไหนนี่สุดแล้วแต่เลยนะคะ หาได้ใน Google ค่ะ ค่ะ แล้วจะขอบอกเพื่อนๆว่าโน้ตต้องไปทำงานที่ไต้หวันละค่ะ ไปรอบนี้ก็เหมือนรอบที่แล้วคืออาจจะไม่ได้อัปโหลด วิดีโอเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้เอากล้อง Handycam แล้วก็ คอมพิวเตอร์ไป แต่จะเป็นการถ่ายจาก iPhone ค่ะ ถ่ายเบาๆ ตัดต่ออาจจะไม่เวอร์เวิร์นเท่าไหร่ค่ะ แต่จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ผู้หญิงที่ไม่หยุดสวยทุกคน วงเล็บ ตายไม่เน่าเผาไม่ไหม้ด้วยค่ะ เด้งดึงดังค่ะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ